แล้วเราก็เดินทางข้ามคลองช่วยตะขาว ซึ่งแปลว่าทองหนึ่งแท่งนะครับเอ่อคลองนี้ก็มีประวัติความเป็นมาสันนิษฐานว่าเอ่ออาจจะถูกขุดโดยบรรดาเหล่าเชลยชาวโยเดียที่ถูกกวาดต้อนมาหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับ บรรดาเชลยโยเดียเหล่าที่เป็นพวกไพร่และทาสต่างๆนั้นนะครับ ก็ถูกเกณฑ์แรงงานมาขุดคลองนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อเมืองมันดาเลย์แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณคุ้งน้ำนะครับ ซึ่งจะมีน้ำกัดเซาะแล้วก็ท่วมทุกปี ดังนั้นทางเจ้าเมืองก็เลยสั่งให้ขุดคลองนี้เพื่อการระบายน้ำนะครับ ปัจจุบันนี้ครับคลองฉวยตะขาบก็แปรสภาพเป็นคูระบายน้ำที่มีขนาดดังที่เห็นนะครับ จุดมุ่งหมายของเราในตอนนี้นะครับ เราก็จะเดินทางมาบริเวณตลาดใกล้กับสถานีรถไฟของเมืองมันดาเลย์แห่งนี้นะครับ ตลาดนี้ก็เหมือนกับตลาดทั่วๆไปนะครับ ที่เรามองเห็นกันนะครับ ข้าวของต่างๆก็วางขายกันตามทางเท้ามั่งหน้าร้านมั่งแล้วก็บริเวณ ที่กลางร่มบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นตลาดบ้านๆโดยทั่วไป แต่ว่าจุดหมายที่แท้จริงของเราก็ไม่ใช่ตลาดแห่งนี้หรอกนะครับ เราจะไปอีกตลาดที่หนึ่งซึ่งก็อาจจะเทียบได้กับเป็นตลาดร่มหุบของพม่านะครับ คือเมืองไทยเรามีตลาดร่มหุบก็ใช่ครับ แต่ที่มันดาเลย์ก็มีตลาดร่มหุบเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะครับ ว่าตลาดร่มหุบของเขากับของเราเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะครับ บริเวณตลาดใกล้กับทางรถไฟนี้นะครับ ก็มีสินค้าต่างๆมากมายนะครับจำพวกอาหารของกินของใช้ประจำวันทั่วๆไปนะครับ ที่เขาล่ำลือกันนะครับว่าของกินที่เรียกว่าเอ่อมีรสชาติดีนะครับ แล้วก็เป็นของหายากที่นี่นะครับ ก็คือเนื้อแมวนะครับหายากนะครับเขาจะมีแมวมาย่างเป็นตัวๆขายนะครับ แต่ว่ามันมันจะมีไม่ใช่ทุกวันนะครับ เป็นบางวันเท่านั้น นะครับ แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่นิยมบริโภคเนื้อแมวอยู่ นี่เราก็มาตามหาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะเห็นนะครับ แต่ว่าเออก็ไม่เห็นนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีมาขายก็ได้นะครับ เราก็เดินจนทั่วแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็คือบริเวณตลาดร่มหุบนี่แหละครับนะฮะที่บริเวณรางรถไฟนั่นแหละครับแต่ที่เราเห็นอยู่นี้ก็ก็คือรางรถไฟนะครับ ไม่ใช่รางรถไฟที่ปิดตายหรือเลิกทำการไปแล้วนะครับ เป็นรางรถไฟที่ยังมีรถไฟผ่านอยู่จริง ๆ นะครับนะฮะชาวบ้านก็ใช้ บริเวณรางรถไฟนะครับทั้งตัว ตรงกลางรางก็ดีสองข้างทางก็ดีนะครับในการวางสิ่งของข้าวของต่างๆโดยเฉพาะพวกอาหารการกินเนี่ยวางขายกันอยู่อย่างเต็มที่เลยนะครับนะฮะกลางแดดกลางฝนง่ายๆครับกลางฝุ่นด้วยนะครับแล้วก็เออ แล้วแต่นะครับถ้าใครที่รับสภาพได้ก็สามารถที่จะซื้อไปบริโภคได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับบรรดาสัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็สัญจรกันไปอย่างเสรีครับ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะขายของสดครับแน่นอนครับก็มีดาวฝูงเหล่าแมลงวันทั้งหลายนะครับเขามาเพิ่มมาเติมวิตามินนะครับให้กับบรรดาอาหารสดเหล่านี้นะครับให้มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ตอนนี้สภาพก็ดังที่เห็นนะครับถ้าเทียบกับตลาดร่มหุบบ้านเราก็ ลองพิจารณาแล้วกันนะครับว่าของของใครมันมันจะแอบสูลูตฝากกันนะครับตอนนี้ก็เออเราก็รอเวลานะครับที่รถไฟจะผ่านมานะครับเราจะเห็นกิจกรรมร่มหุบของที่นี่กันนะครับแต่ตอนนี้เราก็จะสังเกตได้ว่าบรรดาข้าวของทั้งหลายเนี่ยเขาวางขายกันอย่างแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับนะไม่ไม่ได้สนใจนะครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับจะฝุ่นจะร้อนจะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะมีมาบริเวณนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะวางขายของกันได้นะครับ เนื่องจากรถไฟที่จะผ่านมายังตลาดแห่งนี้นะครับมีการเลทนะครับซึ่งก็เป็นปกติของระบบรถไฟในเมืองมันดาเลย์อยู่แล้วนะครับดังนั้นพวกเราก็เลยมานั่งพักกันบริเวณ ชุมชนสุดปลายทางของรถไฟนะครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับก็รอเวลานะครับได้เวลาที่แน่นอนเมื่อไหร่เราก็จะออกไปรอเพื่อที่จะดูเหตุการณ์หุบร่มของตลาดนะครับ ด้วยสุขลักษณะของตลาดร่มหุบเนี่ยนะครับดังที่ท่านเห็นนี่แหละครับทางเทศบาลเมืองมันดาเลย์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเขาก็ได้ไปทำการสร้างโรงเรือนตลาดนะครับ ที่มีมาตรฐานและก็มีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะรองรับการค้าขายบรรดาสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างถูกสุขลักษณะอยู่นะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบังคับนะครับให้แม่แม่ค้าพ่อค้าทุกคนเนี่ย เอ่อเข้ามาค้าขายในโรงเรือนตลาดที่กำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับก็คงจะประมาณช่วงปีหน้านะครับที่โรงเรือนตลาดนี้จะเสร็จนะครับแล้วเขาก็จะปิดกั้นนะครับบริเวณทางรถไฟเหล่านี้นะครับไม่ให้มาค้าขายกันอีกต่อไปดังนั้นนี่ก็คงจะเป็นปีสุดท้ายนะครับที่ตลาดร่มหุบแห่งนี้จะดำเนินการต่อไปได้นะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาเดินชมตลาดไปพลางนะครับรอเวลานะครับที่เอ่อรถไฟจะผ่านเข้ามาแล้วก็จะเห็นอีเวนต์การหุบร่มของตลาดแห่งนี้ครับ และแล้วขบวนรถไฟก็กำลังเข้ามาแล้วนะครับ สัญญาณเตือนก็มาแล้วนะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับก็เริ่มทำการหุบร่มเก็บข้าวของต่างๆทั้งหลายนะครับที่วางเอาไว้เนี่ยนะครับ ทั้งบริเวณกลางรางก็ดีหรือข้างรางก็ดีกลับเข้าบริเวณข้างทางนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เก็บของไปทั้งหมดนะครับบรรดาพวกอาหารสินค้าต่างๆที่วางขายก็ยังคงวางอยู่นะครับที่เก็บไปเฉพาะร่มนะครับหุบไปเฉพาะร่มข้าวของไม่ต้องเก็บนะครับก็วางอยู่บนรางอย่างที่เห็นนะครับแต่ตอนนี้ทุกคนก็ขยับตัวออกไปข้างรางนะครับ ด้วยความเคยชินนะครับ เ, เรียกว่า ไม่ต้องไปรีบร้อนเลยนะครับเรารถไฟก็มาถึงแล้วนะครับนะก็จะสังเกตได้ว่ารถไฟก็มาเรื่อยๆนะครับก็ชะลอความเร็วลงพอสมควรนะครับ ก็ดังที่เห็นนะครับบรรดาข้าวของอาหารพืชผลต่างๆหลายที่วางขายอยู่เนี่ยก็ถูกรถไฟนะครับวิ่งคล่อมมั่งผ่านบ้างนะครับก็ เอ่อ ไม่ก็เรียกว่าได้รับเอ่อเรียกว่า ผลกระทบนะครับจากการเดินรถไฟนะครับคือเรื่องเสียงก็ไม่เท่าไหร่แต่ฝุ่นควันต่างๆทั้งหลายครับที่รถไฟมันนำพามาแล้วก็วิ่งคล่อมทับนี่แหละครับอันนี้ก็คงจะช่วยเพิ่มรสชาตินะครับหรือเพิ่มความสดให้กับบรรดาพวกอาหารหรือสินค้าต่างๆทั้งหลายที่วางขายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รถไฟก็ผ่านไปแล้วนะครับอ่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายก็ เอาเอาร่มนะครับแล้วก็บรรดาสิ่งของต่างๆนะครับที่ใช้บังแดดบังฝนนะครับแล้วก็พวกเก้าอี้ที่นั่งต่างๆมาวางที่บนรางแล้วก็ข้างรางเหมือนเดิมนะครับเหตุการณ์ก็ผ่านไปแล้วครับการหุบร่มก็ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็คงได้เห็นนะว่าตลาดร่มหุบของเมืองมันดาเลย์เนี่ยก็มีรูปแบบเฉพาะตัวที่ต่างจากของเราพอสมควรครับ คือขบวนรถไฟเมื่อกี้เนี่ยนะครับพอผ่านเส้นทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปหยุดที่บริเวณสถานี ของชุมชนที่ถัดไปเนี่ยนะครับที่เราไปนั่งพักมาสักครู่นะครับและทีนี้เขาก็ มีการ สับรางนะครับไอตัวหัวรถจักรเนี่ยถูกสับรางมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถอยกลับมานะครับไปยังรางอีกฝั่งหนึ่งนะครับจังหวะเมื่อกี้นะครับแต่เราไม่ได้ถ่ายทำนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็สับรางกลับมานะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับมาทางเก่าเนี่ยนะครับเฉพาะหัวรถจักรนะครับ ดังนั้นก็บรรดาข้าวของทั้งหลายนะครับก็ถูกหัวรถจักรหัวเนี้ยวิ่งคล่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็บรรดาฝุ่นควันเขม่าตลอดจนคราบน้ำมันนะครับหรือกลิ่นไอน้ำมันนะครับก็เข้าสู่ พวกสินค้าอาหารต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เป็นสองรอบนะครับสำหรับการเดินรถในครั้งนี้นะครับพอหัวรถจักรผ่านไปแล้วนะครับบรรดาชาวบ้านก็เก็บข้าวของนะครับกลับมาค้าขายเหมือนเดิมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อโรงเรือนตลาดเนี่ยสร้างเสร็จแล้วเนี่ยบรรดาสินค้าต่างๆทั้งหลายก็จะมาวางขายแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้องเข้าสู่โรงเรือนตลาดที่มีมาตรฐานสุขสุขอนามัยต่อไปนะครับ ต่อมาเราก็มาที่หมู่บ้านทำหยกกันนะครับ นะฮะหมู่บ้านนี้ก็อยู่บริเวณชานกรุงมันดาเลย์นะครับ ก็จะเป็นชุมชนที่มีความชำนาญในการสกัดเนื้อหยกนะครับแล้วก็เอามาตกแต่งเจียระไนให้เป็นเครื่องประดับหรือข้าวของเครื่องใช้บางอย่างนะครับตลอดจนทำเป็นของที่ระลึกที่สวยงามนะครับอันนี้เขาก็โชว์ให้ดูนะครับว่าวัตถุดิบหรือหยกดิบที่เขาเอามาสกัดเนี่ยมีรูปร่างยังไงนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นการประกอบการเจียระไนหยกกันนะครับ ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนหรือวิสาหกิจแบบบ้านๆนะครับนะที่ชาวชุมชนแห่งนี้เขา ประกอบกันมานะครับก็ต้องใช้ความสามารถนะครับฝีมือทักษะตลอดจนไอเดียที่ เรียกว่าต้องเก่งพอสมควรนะครับนะถึงจะสามารถเจียระไนหยก จากก้อนหินเนี่ยให้กลายเป็นอัญมณีของประดับประดาหรือของใช้ต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบคุณสมบัติของเนื้อหยกรวมกันส่องหยกกันนะครับเพื่อจะดูเนื้อในของหยกนะครับ ดังที่บอกนะครับว่าชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนแห่งอุตสาหกรรมหยกนะครับ ดังนั้นทุกบ้านทุกครัวเรือนก็จะมีหยกนะครับหรืออุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ทำจากหยกตลอดจนเครื่องประดับนะครับเอามาวางขายกันแต่วันนี้เขาปิดตลาดกันนะครับชุมชนปิดทำการก็เลยหน้าร้านเลยไม่ค่อยมีนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหยกนะครับในเกรดต่างๆกันที่เขาจะเลือกกันมาเพื่อเจียระไนนะครับถ้าสีสันดีสม่ำเสมอนะครับหรือมีความแปลกใหม่มีลวดลายอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเนี่ยก็จะได้ราคาดีหน่อยแต่ถ้าหากว่า สีสันหมองๆหน่อยไม่สดใสก็จะราคาตกลงมานะครับก็เป็นวิสาหกิจชุมชนที่สำคัญแห่งหนึ่งของมันดาเลนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่บริเวณตลาดค้าหยกกับหินสีกันต่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณนี้ก็จะคึกคักนะคลาคล่ำไปด้วยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เอาหยกแล้วก็หินสีมาจำหน่ายกันนะครับแต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันปิดทำการของตลาดนะครับ นะพวกบรรดาเจ้าใหญ่ๆหรือเอ่อมือค้าขายที่มีหยกดีๆเนี่ยก็หยุดทำการกันก็เหลือรายย่อยนะครับก็เอาหยกเกรดรองๆนะครับกับพวกหินสีนะครับที่ราคาถูกมาหน่อยนะครับเอามาวางแผงจำหน่ายกันนะครับอันนี้ก็เป็นหินสีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จริงๆแล้วนะครับเอ่อพวกเราซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ย เอ่อถ้าจะซื้อหยกนะครับ แล้วก็นำออกไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหามากนะครับ ต้องมีทั้งใบซื้อขายใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ทางการนะครับ แล้วก็ต้องเคร่งครัดในเรื่องของปริมาณกับลักษณะหยกที่จะเอาออกไปด้วย พวกเราก็เลยได้แต่ยืนดูเฉยๆนะครับ ซื้อไปก็แต่หินสีธรรมดาเท่านั้นครับ